สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับต้นคิดนะครับในช่องต้นคิด Channel นะครับวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูอีกคลิปนึงนะครับเป็นคลิปที่หลายคนอยากให้ผมทำมากเลยนะครับเรียกร้องเข้ามา บอกว่าปลูกแก้วมังกรกระถางให้ดูสดๆหน่อยได้ไหม จัดให้ครับผมครั้งก่อนเนี่ยผมได้ทำสอนวิธีการ ขยายกิ่งพันธุ์นะครับผม ขยายกิ่งพันธุ์โดยใช้น้ำยาเร่งรากนะครับผม ได้ผลนะครับผมแล้วก็ ติดแล้วก็แตกหน่อแตกยอดเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็เตรียมนะครับดินกับกระถางเรียบร้อยนะครับผมวันนี้ก็มาสอนนะครับวันนี้ เราสามารถที่จะปลูกบนหอพักคอนโดอพาร์ตเมนต์ได้เลยนะครับเพราะว่าใช้พื้นที่ไม่มากเนี่ย แบบเนี้ยอยู่บนห้องแบบนี้นะครับผม ก็หาอะไรมาลองหน่อยนะครับกระถางน่ารักน่ารักนะครับ ซื้อมาได้ร้านละ20 บาทใบละ20 บาทหาซื้อในร้าน20 บาทหรือว่าร้านตลาดนัดทั่วไปนะครับผม เริ่มเลย เตรียมดินประมาณนี้นะครับ เตรียมกิ่งพันธุ์นะครับ ก็วางกิ่งพันธุ์ต้นเดียวนะครับผม วางลงไปตรงๆเลยนะ ประมาณนี้ครับ สามารถปลูกได้นะครับผมในพื้นที่น้อยๆในห้องนอนปลูกได้เหมือนกันนะครับ ไม่เป็นไรเขาไม่คายก๊าซคาร์บอนนะครับ ไม่คายน้ำไปเยอะนะครับ ไปห้องทำงานก็ได้นะครับ ก็เหมือนต้นตะบองเพชรทั่วไปนะครับปลูกประดับนะครับ เอาดิน วางตรงกลางกระถางนะครับ ถ้าให้ดีต้องเลือกกิ่งพันธุ์ที่มีรากติดแล้วนะครับจึงจะโตเร็วนะครับ ถ้าหากิ่งพันธุ์ไม่ได้ก็ทักแชทมานะครับมีขายครับผม กิ่งละ30 บาทครับผม พร้อมแตกรากนะครับแตกรากเรียบร้อยพร้อมที่จะมาปลูกต่อโตเร็วๆนะครับ ปีเดียวก็ได้ลูกเดี๋ยวก็โตแล้ว นะครับ เอายาวมากมาก อันนี้มันเป็นผลมาจากผมใช้สูตรเร่งรากนะครับ ที่ผม ได้ทำลงคลิปวิดีโอไปก่อนหน้านี้นะครับสามารถค้นหาในช่องต้นคิด Channel นะครับในช่องของผมเลยนะครับผม ก็จะพบคลิปวิดีโอนี้นะครับ วางลงไปเลยนะครับเขาหากินเก่งครับ ปกติรากเขาจะหากินกับอากาศ หากินอยู่บนดินจะไม่ค่อยลงลึกนะครับ นี่คือแก้วมังกรกระถางนะครับ ง่ายไม่ยากเลย กดให้แน่นนะครับผม ให้เหลือพื้นที่ ตรงนี้นะครับให้เหลือพื้นที่ไว้สำหรับที่เราจะใส่ปุ๋ยคอกในอนาคตด้วยนะครับ ประมาณนี้ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ นี่คือแก้วมังกรกระถางนะครับผม ก็เป็นไม้ประดับที่สามารถ กินลูกได้ด้วย ขายได้ด้วย แบบนี้ก็ขายได้ เพิ่มมูลค่านะครับผม กระถางหนึ่ง ขายเท่าไหร่เอ่ยนะครับ ก็ขายได้ตั้งแต่60 บาทขึ้นไปนะครับ ก็60 บาทก็มีคนซื้อนะครับผมขนาดนี้ โอเคเนาะสวัสดีครับผม ขอบคุณนะครับที่รับชมและติดตาม อย่าลืมกด Subscribe ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ